อายุอย่างน้อยสักร้อยแปดปีเป็นร่มโพร่มไทรของลูกนานๆเป็นธนาคารของลูกไว้ให้ลูกกดตังค์ไหนว่าเป็นธนาคารแล้วเนี่ย
เข้าไปปิดทองข้างในแล้วนะครับ
ชื่นใจชื่นใจ บอกแล้ว อยากได้ข้าวต้องทำนาอยากได้ปลาต้องลงคลองฉะนั้นอยากถ้านั่นมองจะไม่ได้บุญเรามีเวลารีบสร้างรีบทำซะ เหลือเวลาอีกห้านาทีจะมอบเวรประเคนใหม่ให้กับโฆษก เสียงดีบุญมีแก้วคนมา
ตั้งจิตตั้งใจนะกรวดน้ำซะก่อนนะ
ทำหน้าที่ต่อจากโฆษกนกขุนทองที่ลูกไม่หล่อไม่โก้ไม่เก๋ไม่เท่แต่สะเดิมสะเดิม
กรวดน้ำกรวดน้ำ พอยะถาก็ค่อยกรวดเลยนะ
<laughs> ชื่นใจเหลือเกิน
ยะถาวริหาปุราปุริเตสาครัง
โฆษกเดินทางมาจาก ตราด
เอวะเมอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เออจากเมืองตราด รับบุญเต็มๆ
อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาอภิวาทนาสีริสนิจัง
นี่บริเวณภายในโบสถ์นะครับ เข้าไปปิดทอง
วุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุ
ชื่นใจ
ยืนก็ได้นะครับไม่เป็นไรไม่ต้องนั่งนะครับ
ถือว่าเรามีเวลามีโอกาสแล้วก็ไม่ขอสาธุนะ
เอาที่สะดวกที่สุดนะครับ
คนเยอะเลย
คุณย่าจ๋า สุขภาพแข็งแรงนะ นี่แหละถือว่าเรามาแบบใจ
นะครับบูชาพระไตรด้วยกันนะครับได้ทั้งสองท่านนะครับ
ฝากฝากไว้แป๊บนะครับ ฝากไว้แป๊บผมตั้งวิดีโอไว้
พระอาจารย์รอสายตาอาจารย์รอท่านอยู่
ครบวงจรจะนั่งนอน
คนเยอะ
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ
สบาย มีเวลามี
ตั้งวิดีโอ
ใครพระอาจารย์รูปไหนท่านประเคนให้เลยนะครับ
โอกาสแล้ว ไม่ว่าจะเดินทางมาจากวัดใกล้วัดไกล
เนาะ เนาะ
วัดซ้ายวัดขวาวัดนอกวัดนาอยู่ป่าหลังเขาทำกันไว้ก่อน เออ มุ่งมั่นสร้างสรรค์หันเหทุ่มเทลงทุนเรามาเพิ่มเรามาพูนเรามาทำบุญกันเข้าไว้ บอกแล้วตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านเสียทั้งค่ารถหมดทั้งค่าน้ำมันเสียทั้งค่าโดยสาร มาสร้างบุญสร้างโบสถ์ประโยชน์เยอะ หลงทางเขาบอกว่าจะเสียเวลา
บูชาพระไตรได้ทั้งสองด้านนะครับ
หลงทางเสียเวลาหลงติดตาเสียอนาคตถ้าหลงผิดคือวัฏการตกทอง
ประเคนพระอาจารย์ได้ทั้งสองรูปนะครับ ใกล้รูปไหนก็นั่งได้เลยครับนั่งได้เลยไม่เป็นไร
ถ้าหลงผัวจะลืมพ่อหลงเมียจะลืมแม่หลงยายจะลืมแก่หลงแก่อย่าลืมบุญ
นะครับจะได้ไวขึ้นนะครับจะได้ไวขึ้นนะครับ ก็ด้วยเป็นพระเดชพระคุณท่านพระอภิญญาด้วยกันทั้งสองรูปนะครับโอเคครับ
มาที่วัดทองสร้างเราบุญเยอะ บุญหนักๆบุญใหญ่ๆบุญ